สวัสดีครับ ผมได้เห็นข่าวที่ทางกรมควบคุมโรคนะครับออกมาเตือนเกี่ยวข้องกับโรค Leishmaniasis นะครับ เพราะว่ามีการติดเชื้อนี้และมีคนเสียชีวิตไปแล้ว สอง คน โดย สอง คนนี้นะครับเป็นคนที่มาจากทางตะวันออกกลาง และแน่นอนครับ พอมีเชื้อโรคชื่อแปลกๆแบบนี้เนี่ยต่างคนก็กังวลเรื่องของการเกิดโรคระบาด หรือมันจะเป็นโรคแปลกๆมาในประเทศของเราได้นะครับ และมีคนเอาไปโพสต์นะครับ สงสัยว่าเนี่ยอาจจะกลายไปเป็นโรคระบาดใหม่ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าโรค Leishmaniasis เนี่ยนะครับมันคืออะไรกันแน่ มันมาจากไหน แล้วอาการเป็นอย่างไร การรักษาจะเป็นอย่างไร ทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอด การปลูกถ่ายปอด และวิกฤตบำบัดนะครับ โรค Leishmaniasis เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ใช่โรคใหม่นะครับ เราเจอมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีรายงานกันตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับจำนวนเคสที่ประเทศไทยเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะประมาณ สี่สิบ กว่าเคสนะครับ แต่ก็มีเคสที่เสียชีวิตแล้วเหมือนกันนะฮะ ที่สำคัญนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เป็นในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นคนที่มาจากต่างประเทศหรือไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วก็ติดมานะครับ เชื้อโรคตัวนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเขาค้นพบครั้งแรกที่ประเทศอินเดียครับ โดยคนที่ค้นพบนะครับมีสองคน คนแรกนะครับเป็นนักพยาธิวิทยาชาวสกอตนะครับ ชื่อวิลเลียมบุ๊กลิชแมนนะครับ และอีกคนหนึ่งเป็นหมอนะครับ ชาวไอริชชื่อว่าชาลส์โดโนแวน ทั้งสองคนเนี่ยนะครับเขาไปทำงานที่โรงเรียนแพทย์ในอินเดียของทางหน่วยงานทหารนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่าอินเดียยังอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษอยู่นะครับ สองคนนี้ก็ไปทำงานที่นั่น แล้วต่างคนต่างก็ค้นพบไอ้เชื้อตัวนี้พร้อมกัน ก็เลยมีการเอานามสกุลของทั้งสองคนมาตั้งเป็นชื่อเชื้อตัวแรกนะครับที่ค้นพบ นั่นก็คือ Leishmania donovani นะครับ Leishmania ก็มาจากนามสกุลของคุณวิลเลียมบุ๊กลิชแมนนั่นแหละครับ donovani ก็มาจากโดโนแวนซึ่งเป็นนามสกุลของคุณชาลส์โดโนแวนนะครับ ดังนั้น Leishmania เป็นชื่อแรก ส่วน donovani เนี่ยเป็นชื่อสปีชีส์นะครับ และต่อมาในอนาคตก็มีการค้นพบสปีชีส์ต่างๆอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ และพอเขาค้นพบเนี่ยก็เริ่ม ส่งศึกษาแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นได้ยังไงติดมาจากไหนนะครับ เขาก็ไปเจอว่ามันติดต่อได้ด้วยแมลงชนิดหนึ่งชื่อว่าริ้นฝอยทราย ซึ่งประเทศไทยเราก็มีนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า sandflies นะครับ sandfly เนี่ยมันมีอยู่สอง genus หลักๆนะครับ และเหตุผลที่เราต้องรู้ก็เพราะว่าแต่ละแมลงเนี่ยนะครับมันมีเหยื่อที่ไม่เหมือนกัน บางตัวไม่ค่อยกัดคน บางตัวกัดคน บางตัวต้องไปกัดสุนัข บางตัวกัดวัว อย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวแรกนะครับ genus แรกเราจะเรียกว่า Phlebotomus นะครับ Phlebotomus เนี่ยมันจะอยู่แถบอินเดีย นะฮะพวก มีมีแถบอินเดียแถบตะวันออกกลางก็จะเป็นกลุ่ม Phlebotomus นะครับ ถ้านอกเรื่องนิดนึงนะครับถ้าใครที่มาต่างประเทศเนี่ยจะเคยได้ยินคำว่า Phlebotomist นั่นก็คือเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการเจาะเลือดนะครับเออ Phlebotomus นะครับมันแปลว่าการเจาะตัดเข้าไปในเส้นเลือดดำนี่ตัวนี้นะครับมันก็เป็นเหตุผลที่เขามาตั้งชื่อ Phlebotomist ซึ่งเป็นคนสุ่ม Phlebotomus เนี่ยเป็นไอ้แมลงริ้นฝอยทรายนี่แหละครับส่วน genus อีกอันหนึ่งชื่อว่า Lutzomyia นะครับพวกนี้จะเจอในแถบ บราซิลนะครับบราซิลโคลัมเบียอะไรแถวนั้นนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่อินเดียแต่มีที่ตะวันออกกลางมีที่บราซิลและจริงๆมันมีความแตกต่างกันด้วยนะครับถึงในด้านของพาหะ แต่ไม่ว่ายังไงนะครับริ้นฝอยทรายเนี่ยลักษณะมันคล้ายยุงแต่มันจะเล็กกว่า ที่สำคัญครับมันกัดเจ็บมากๆเลย เหตุผลที่มันกัดเจ็บมากนะครับเพราะว่าเวลาที่มันจะดูดเลือดคนเราเนี่ยนะครับ มันกัดแล้วมันจะฉีกเนื้อนั้นคนโดนกัดเนี่ยรู้ตัวแน่นอนมันเจ็บมาก นะครับมันเจ็บมากแล้วก็เหมือนยุงอีกเช่นกันนะครับตัวที่ดูดเลือดคือตัวเมีย นะครับตัวเมีย ข้อโชคดีอย่างหนึ่งของ คนไทยเนี่ยก็คือไอ้แมลงเนี่ยที่ประเทศไทยมันไม่ค่อยกัดคน เออมันไม่ค่อยกัดคนนะครับก็เลยถือว่าโชคดีเพราะงั้นบางคนก็อาจจะคิดเอ๊ะเดี๋ยวนะ แมลงตัวนี้มันสามารถนำเชื้อ Leishmania ได้แล้วค้นพบที่ประเทศอินเดียประเทศแรกใช่ไหมมีการระบาดที่อินเดียด้วยและตอนนี้ประเทศไทยเรามีนักท่องเที่ยวอินเดียเยอะขึ้น เขาก็กลัวสิครับเฮ้ยโรคนี้มีที่อินเดียนักท่องเที่ยวอินเดียเยอะขึ้นมาที่ประเทศไทยประเทศไทยมีแมลงริ้นฝอยทราย มันจะกัดแล้วแพร่คนไทยหรือเปล่า โอกาสยากมากครับต้องบอกอย่างนี้โชคดีที่แมลงริ้นฝอยทรายเนี่ยของไทยนะมันไม่ค่อยกัดคนเท่าไหร่แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่กัดนะครับ อ่ะทีนี้เล่าคร่าวๆอย่างนี้ก่อน ต่อมาผมอยากจะเล่าให้ฟังด้วยว่าไอ้ตัวเชื้อโรคตัวนี้เนี่ยนะครับ มัน มันมีอะไรน่าสนใจกว่ามันมันอาการเป็นยังไงตรวจเจอได้ยังไงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ไอ้เชื้อตัวนี้เนี่ยนะฮะ มันทำอาการได้ให้เกิดได้ทั้งหมดสามอาการด้วยกันนะครับอาการแรกก็คือ อาการทางผิวหนังหรือที่เราเรียกว่า cutaneous leishmaniasis นะครับ cutaneous leishmaniasis เนี่ยคือมันจะเป็นตุ่มนะครับตุ่มพองแล้วก็แตกออกบางทีเป็นหนองแล้วก็เป็นแผลเรื้อรังอาจจะมีหนึ่งตุ่มหรือมีหลายๆตุ่มเลยก็ได้นะครับ โดยหลังจากที่โดนไอริ้นฝอยทรายกัดเนี่ยนะครับ มันไม่มีระยะเวลาฟักตัวที่ชัดเจน บางครั้งเนี่ย สองสาม วันบางครั้งเป็นอาทิตย์บางครั้งเป็นเดือนบางครั้งเป็นปีกว่าจะเกิดอาการขึ้นมาดังนั้นมันทำนายไม่ได้ว่าใครเนี่ยจะเกิดขึ้นบ้างหลังจากที่โดนตัวแมลงริ้นฝอยทรายกัดเข้าไปนะครับ แต่นี่คือหนึ่งในนั้นคืออาการทางผิวหนัง นะ อาการทางผิวหนังเนี่ย บางกรณีโดยเฉพาะเชื้อโรคลิชมาเนียที่มันมาจากบราซิลนะครับมันจะมีตัวพิเศษตัวหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า Leishmania subgenus Viannia นะครับและนามสกุลของมันคือ Brasiliensis นะครับก็มาจากคำว่าบราซิลนั่นแหละ Leishmania brasiliensis นะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าแถบบราซิลแถบโคลัมเบียเนี่ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ได้ติดเชื้อแค่ผิวหนังแต่มันสามารถลามเข้าไปสู่เยื่อเมือกในช่องจมูกช่องปากเราได้ทำให้มันเละไปหมดเลย นะครับบางคนก็จะมีอาการเจ็บคัดจมูกเลือดออกได้ นะไอ้แผลพวกนี้ทั้งหมดนะ ถ้าเป็นที่ผิวหนังนะส่วนใหญ่ไม่เจ็บครับ ถ้ามันเจ็บแปลว่ามันอาจจะมีการติดเชื้อซ้ำซ้อนจากเชื้อชนิดอื่นเช่นแบคทีเรียตัวอื่นเข้าไปได้นะครับแผลที่มันเป็นจากตัวลิชมาเนียเนี่ยมันจะเป็นแผลเน่าเรื้อรังแล้วมันไม่หายด้วยนะครับ หลายๆครั้งเนี่ย เนื่องจากว่ามันไม่มีระยะเวลาฟักตัวที่แน่นอนไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดตามหลังจากการโดนแมลงกัดนานแค่ไหน นะครับหลายครั้งนะครับเขาก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันไปโดนกัดมาเมื่อไหร่ แล้วอยู่ๆไอ้แผลนี่มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เขาก็จำไม่ได้เพราะมันค่อยๆเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่มันวินิจฉัยยากนะ ทีนี้ไอ้เชื้อที่บราซิลเนี่ยนะครับพวกนี้มันสามารถเข้าไปในเยื่อเมือกต่างๆได้นะครับอันนี้เราจะเรียกว่าเป็น เป็นเอ่อ mucocutaneous leishmaniasis นะครับก็คือมีการ muco ก็คือ mucus เป็นเยื่อเมือกข้างใน cutaneous คือผิวหนัง leishmaniasis ก็คือไอ้โรคตัวนี้นะครับโดยมันจะกระจายจากตัวผิวหนังที่หน้าแล้วเข้าไปในเยื่อเมือกได้ มันจะมีชื่อเรียกพิเศษของภาวะ mucocutaneous leishmaniasis คือ espundia นะครับ espundia เนี่ยเป็นชื่อพิเศษของมันอย่างหนึ่งนะครับ และมาถึงสิ่งที่อันตรายที่สุดที่ทำให้เสียชีวิตได้นะครับนั่นก็คือ Leishmania ที่มันเข้าไปทำลายอวัยวะภายใน อ่าอันนี้เราจะเรียกว่า visceral leishmaniasis visceral ก็แปลว่าอวัยวะภายใน leishmaniasis คือโรคตัว Leishmania นี่แหละนะครับมีอีกชื่อหนึ่งครับ ชื่อว่า คาลาอาซาร์นะครับคาลาอาซาร์เนี่ยเป็นภาษาฮินดี นะครับ ภาษาฮินดีคาลานี่คือแปลว่าดำนะครับอาซาร์นี่คือไข้คือไข้ดำเพราะไอ้คนพวกนี้เวลาที่ป่วยหนักๆจะตัวคล้ำลงดำลง แล้วคาลาอาซาเนี่ยก็เป็นชนิดหนึ่งซึ่ง ทางอินเดียเนี่ยเขาเจอ และ คุณหมอที่สองคนที่บอกไปนักพยาธิวิทยาคนหนึ่งวิลเลียมบรูคลิชแมนนะครับกับชาลส์โดโนแวนเนี่ยเขาเจอไอ้นี่แหละคาลาอาซาและเป็นครั้งแรกที่อินเดียเขาเลยใช้ภาษาฮินดีในการบรรยายคนไข้เหล่านี้นะครับโดยอาการของคนไข้พวกนี้คือมีไข้อ่อนเพลียน้ำหนักลดนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่ผิวหนังเป็นตุ่มๆบางคนไม่มีก็ได้นะครับ แต่มันจะมีปัญหาคือมีตับและม้ามโตโดยขนาดม้ามที่โตขึ้นเนี่ยมันจะโตมากกว่าตับนะครับอาจจะมีต่อมน้ำเหลืองที่โตได้ แล้วก็มีการ ที่เชื้อมันไปทำลายไขกระดูกทำให้เม็ดเลือดแดงมันก็ต่ำก็เกิดภาวะโลหิตจางเม็ดเลือดขาวต่ำภูมิต้านทานก็ตกลงนะครับเกล็ดเลือดก็ต่ำก็จะเกิดเลือดออกง่ายแต่มันจะมีอันหนึ่งซึ่งเจอได้ก็คือ มีอิมมูโนโกลบูลินหรือแอนติบอดีเนี่ย สูงมากขึ้น นะครับแต่สูงแบบทำอะไรไม่ได้นี่อันนี้คือกรณีที่เกิดภาวะรุนแรงที่สุดของ Leishmania นะครับโดยเราไม่สามารถทำนายได้ว่า หลังจากโดนแมลงกัดไปแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะเกิดอาการขึ้นมา และที่สำคัญครับถ้าโดนกัดแล้วมันป้องกันไม่ได้ด้วยที่จะให้มันไม่เกิดเราจะไม่มีการให้ยาเข้าไปก่อนเพราะว่ายาที่ให้เนี่ยแต่ละตัวผลมันไม่ค่อยแน่นอนแล้วมันก็อันตรายซะด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้ผมขอย้อนไปนิดนึงว่าไอ้เชื้อเนี่ย Leishmania เนี่ยนะครับ มันมันยังไงมันมันติดเข้ามาในคนมันยังไงกันแน่นะครับแล้วมันมาจากไหน ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Leishmania เนี่ย มันอยู่ในคนได้แล้วมันก็อยู่ในสัตว์ได้เช่นกันเช่นสุนัขนะครับ แมว วัวควายนะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางอย่างก็จะติดได้นะครับหรือสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องนะฮะซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า marsupial นะครับพวกสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องแล้วก็สัตว์พวกฟันแทะพวกหนูอย่างเงี้ยก็จะมีไอเชื้อพวกนี้อยู่ได้นะครับแต่อย่างที่บอกครับริ้นฝอยทราย แต่ละชนิดมันเลือกกัดสัตว์ที่ไม่เหมือนกันนะครับมันต้องเป็นริ้นฝอยทรายที่กัดคนที่เป็นแล้วมากัดอีกคนหนึ่งเท่านั้นถึงจะเกิดโรคขึ้นมา อ่านี่คือเป็นนกลไกนะครับ สมมติริ้นฝอยทรายบินไปกัด คนคนหนึ่งที่มันมีเชื้อโรคเนี่ยนะครับ เชื้อตัวนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเชื้อที่เราเรียกว่าโปรโตซัว นะครับโปรโตซัวบางคนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับมันต่างจากแบคทีเรียต่างจากไวรัสยังไงนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อน ไวรัสเนี่ยนะฮะมันก็จะมีสารพันธุกรรมเป็น ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ แค่นั้นแล้วก็มีเกราะหุ้มมันจบเลยไม่มีอวัยวะอย่างอื่นนะครับแต่แบคทีเรียเนี่ยมันมีมากขึ้นก็คือมีอวัยวะในเซลล์ของมันนะครับแต่แบคทีเรียก็คือเป็นหนึ่งเซลล์มันจะไม่ไปรวมกับเซลล์อื่นจนกลายเป็นเหมือนคนที่มีหลายๆเซลล์แบคทีเรียคือตัวเดี่ยวๆตัวใครตัวมันในนั้นก็จะมี มีอวัยวะต่างๆนะครับมีสารพันธุกรรมมีนิวเคลียสแต่ว่านิวเคลียสมันยังเหมือนกับห้องมันสร้างไม่เสร็จอ่ะ นะไม่มีห้องเป็นของตัวเองมันก็นิวเคลียสในนั้นมันก็แบบ เหมือนกับมีสารพันธุกรรมอยู่ในนั้นแต่มันก็ลอยไปลอยมานะครับไม่ได้เป็นอ่าเป็นสัดเป็นส่วนอะไรนะครับ นี่คือแบคทีเรียเราเรียกเป็นโปรคาริโอต นะครับถ้าเป็นยูคาริโอตก็คือมันมีความเจริญมากขึ้นนะครับก็จะมีไอตัวนิวเคลียสที่มันเป็นห้องที่สร้างเสร็จแล้วมีสารพันธุกรรมอยู่ในนั้นนะครับถ้ายังเป็นเซลล์เดี่ยวๆแล้วสามารถติดเชื้อเข้าไปในคนได้เราก็เรียกมันว่าโปรโตซัว นะครับ ไอ Leishmania เนี่ย คือเวลามันเข้าไปในร่างกายของเราจากการที่โดนแมลงกัดแล้วนะครับ มันจะอยู่ในรูปที่เราเรียกว่า promastigote อ่านี่งงแล้วใช่ครับ จริงๆไม่มีอะไรยากนะครับ ในภาษาทางการแพทย์เราแปลให้ตรงๆ pro เนี่ยแปลว่า อยู่ข้างหน้าหรือมีก่อนนะครับ mastic เนี่ยคือแส้ gote เนี่ยคือเป็นอ่าไม่ใช่โกดอะ โอ ที อี ote เนี่ยคือเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ promastigote เนี่ยคือแปลว่าสิ่งมีชีวิตที่มีแส้ นะครับ promastigote เนี่ยคือเขาจะไอตัวตัว Leishmania ที่มันยังอยู่ในระยะที่มีแส้พวกนี้เนี่ยนะฮะ แส้เนี่ยจะเรียกว่า flagellum เป็นขนยาวๆเส้นหนึ่งเอาไว้เคลื่อนที่นะครับเหมือนเหมือนเอาแส้ฟาดฟาดฟาดไปแล้วก็ตัวเนี่ยมันเดินหน้าได้นะครับ แล้วมันก็จะเจอเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งมาจับกินนะครับนั่นก็คือเซลล์ชื่อว่า macrophage นะครับ พอมันเข้าไปใน macrophage ได้มันตัดหางมันทิ้ง ก็แปลงร่างกายไปเป็น amastigote อะนี่คือแปลว่าไม่มี mastic คือแส้นะครับ ote ก็คือตัวตัวของมันนี่แหละ amastigote คือไม่มีแส้ มันอยู่ในเซลล์มันไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไร แต่มันไม่ตายครับมันแบ่งตัวอย่างมีความสุขสนุกสุขสันต์อยู่ในตัว macrophage นี่เลย เหตุผลที่มันทำแบบนั้นได้ก็เพราะว่ามันมีกลไกบางชนิดที่ทำให้มันไม่โดนย่อยนะโดยทั่วไปเนี่ยเวลา macrophage ไปจับอะไรกินเนี่ยมันจะอยู่ในถุงอย่างหนึ่งนะครับถุงนั้นเลยเรียกว่า phagosome นะครับซึ่งถุงตัวนี้มันจะต้อง มีการทำลายของที่อยู่ในถุงโดยการที่ macrophage มันก็จะส่งสิ่งอันหนึ่งเรียกว่าเป็นกรดเข้มข้นนะครับเราเรียกว่าไลโซโซม เอามารวมอยู่ในถุงสาดกรดเข้าไปในถุงให้ไอตัวเชื้อโรคตายตายหมดเลยนะครับ แต่ ไอตัวเนี้ยมันฉลาดมันสามารถทำให้ไลโซโซมกับ phagosome มันรวมกันไม่ได้มันก็เลยไม่โดนทำลายนะครับแต่ macrophage มันก็ฉลาดมันก็มีวิธีอื่นนะครับในการสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมาทำลายเซลล์ไอ้พวกเนี้ยตรงๆแต่ เชื้อโรคมันก็ฉลาดกว่าอีกมันมีเอนไซม์ในการทำลายพวกสารอนุมูลอิสระทิ้งแถมมันยังไปยุ่งเกี่ยวข้องกับกลไกใน macrophage นะครับเพื่อบอกว่าเฮ้ยหลั่งสารต้านการอักเสบไม่ต้องไปเรียกพวกมาอยู่ของมันเฉยๆให้มันแบ่งตัวเป็นบ้านที่มีความสุขของเราดีกว่านะครับมันก็สั่ง macrophage ให้หลั่งสารที่ต้านการอักเสบเช่น interleukin สิบอะไรพวกนี้นะครับทำให้เฮ้ย ไม่สามารถเรียกพวกมาได้ แล้วไอ้ตัวเนี่ยมันก็แบ่งตัวใน macrophage เยอะๆแบ่งไปเรื่อยๆก็เกิดโรคขึ้นมานะครับอันนี้คือเล่าให้เข้าใจก่อนว่าเฮ้ยเชื้อมันไปทำอะไรในร่างกายทำไมมันถึงมีปัญหานะฮะ ทีนี้มาถึง เออแล้วถ้าเราสงสัยล่ะ แล้วเราตรวจยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นมีผื่นอย่างเงี้ยผื่นมันผื่นมันไม่ใช่เป็นผื่นแดงๆนะมันจะเป็นเหมือนอ่าหนังที่มันเป็นแผลเน่าแผลเละๆอย่างเงี้ยเออแล้วมันไม่หายสักทีทำยังไงก็ไม่หายนะครับพวกเนี้ยเราจะมีการตัดชิ้นเนื้อแล้วมาตรวจ เราสามารถส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วก็ไปดูได้ว่าในเซลล์เนี่ยมันจะมีพวกตัวเนี้ย amastigote อยู่เต็มไปหมดนะครับ ถ้าเราเจอแบบนี้สงสัยว่าใช่ หรือเราส่ง พี ซี อาร์ ก็สามารถตรวจตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะชัวร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ย เราต้องเอามันไปเพาะเชื้อนะครับ มันจะมีการเพาะเชื้อพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เอ่อ มันจะต้องเพาะในน้ำยาพิเศษอย่างหนึ่ง ชื่อว่า Novi McNeil Nicole นะครับ Novi McNeil Nicole Media เนี่ยมันต้องเพาะในพวกนี้มันถึงจะโตขึ้นมาได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครทำหรอกครับ คือเขาตัดชิ้นเนื้อไปเห็นแล้วก็จบเลย หรือว่าเอา เอาตรวจ พี ซี อาร์ ก็เห็น อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเป็นกรณีแบบที่มันเป็นทั้งร่างกายอ่ะ มีไข้ด้วย มีน้ำหนักลด มีซีด มีอะไรพวกนี้ พวกนั้นวิธีการตรวจที่ดีที่สุดนะครับ คือเจาะไขกระดูกมาตรวจ เชื้อพวกนี้มันอยู่ในไขกระดูกครับ คุณจะเจาะตับเจาะม้ามมาตรวจก็ได้นะครับ แต่ว่ามันอันตราย การเจาะตับถ้าเจาะผิดก็เลือดออกนะครับ ม้ามเนี่ยเลือดออกง่ายมาก ดังนั้นไม่ควรเจาะนะ ถ้าจะเจาะอะไรก็ต้องเจาะไขกระดูก บางคนบอกว่าตรวจเลือดได้ไหม ตรวจเลือดไม่ค่อยเจอครับ มันไม่ได้อยู่ในเลือดเท่าไหร่ มันไปอยู่ที่อื่น แต่บางทีมันก็เจอได้เหมือนกันนะ ถ้าเราตรวจ พี ซี อาร์ นะครับ อันนี้คือวิธีในการตรวจนะ ทีนี้มาถึงการรักษาละ เฮ้ย เราทำอะไรกับมันได้บ้าง เพราะเมื่อกี้เราบอกว่ามันป้องกันไม่ได้อะ มัน มันไม่มียากินอะไรที่มันป้องกันได้นะครับ อย่างดีการป้องกันก็คือเราต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้มันกัด เหมือนกับการป้องกันยุงเปียบเลยนะครับ ยากันยุงที่เราฉีดก็ป้องกันไอ้ sandfly ตัวนี้ไม่ให้มากัดเราได้นะครับ อ่า โชคดีที่มันทำอย่างนั้นได้นะ แล้วก็มาถึงการรักษาแล้ว การรักษาเนี่ยถ้ามันเป็นเฉพาะที่ผิวหนังแล้วมันมีบริเวณจำกัดมากๆนะครับ เล็กๆเนี้ย อันนี้เราใช้การจี้ไนโตรเจนเหลวให้มันตายไปหมดก็ได้นะครับ สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดมันมีการลุกลามไปเยอะกว่านั้นนะครับ อันนี้จะต้องใช้ยาแบบกินละ ยาแบบกินเนี่ยก็มีหลายตัวนะครับ ตัวที่ปัจจุบันที่อเมริกามีใช้นะ ชื่อว่า miltefosine นะครับ miltefosine ซึ่งผมบอกงี้ก่อน อันนี้อยากจะบอกไปถึงคนที่ให้ความรู้ในประเทศไทยด้วย เขาเขียนชื่อยาตัวนี้ผิดนะครับ มันต้องเป็น miltefosine อย่างที่ผมขึ้นให้อย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าที่เขาเขียนเนี่ยมันมันจะเขียนผิดเป็น miltefosine อะไรสักอย่างไม่รู้แต่เขียนผิดแน่ๆนะครับ เพราะยาตัวเนี้ยจริงๆมันสามารถใช้ในอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ในการรักษาเชื้ออะมีบาได้ อ่าผมเคยพูดเรื่องยาตัวนี้ในการรักษาเชื้ออะมีบาชื่อว่า Naegleria fowleri ไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นยาตัวนี้ที่ใช้ได้นะ miltefosine เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้นะครับ เป็นยาที่เราต้องกินทั้งหมดสี่สัปดาห์ติดกันนะครับ ถ้าอาการข้างเคียงของมันมีอาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียน แล้วมันเป็นพิษต่อตับต่อไตด้วยดังนั้นเราต้องมีการตรวจติดตามชัดเจน คนท้องห้ามกินเพราะว่ามันทำให้ลูกพิการนะครับ ถ้าเรากินตัวนี้เข้าไปแล้ว เราห้ามตั้งครรภ์แล้วถ้าเราให้นมบุตรเราห้ามให้นมบุตรอย่างน้อยห้าเดือน ห้าเดือนนะนานมากนะครับดังนั้นอันนี้ต้องชัวร์ก่อนว่าเราไม่ตั้งครรภ์นะ ในกรณีที่เป็นเยอะ ยาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งสามารถใช้กินแล้วก็ช่วยเรื่องพวกนี้ได้คือยาในกลุ่มที่เราเรียกว่า azole นะครับเป็นยาฆ่าเชื้อราเช่น ketoconazole itraconazole fluconazole พวกนี้แต่ว่าไอยาพวกนี้ผลของมันไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่กินเข้าไปแล้วอาจจะไม่ชัวร์ว่ามันจะหายนะครับ แต่ถ้ามันเป็นรุนแรงนะเช่นมีไข้แล้วเชื้อมันไปทำลายไขกระดูกมันไปอยู่ในตับในม้ามต่อมน้ำเหลืองก็โต น้ำหนักลดแย่มากๆอะไรเงี้ย อันภาวะเนี่ยที่เราเรียกว่าเป็นคาลาอาซานะครับ การรักษาจะต้องใช้เป็นยาที่ฉีดเข้าไป ยาที่ฉีดปัจจุบันที่เราเจอว่ามันมันออกฤทธิ์แล้วได้ดีที่สุดเนี่ยชื่อว่า amphotericin B นะครับโดย amphotericin เนี่ย ตัวที่เราใช้กันเนี่ยจะเป็น liposomal amphotericin ซึ่งมันมีผลข้างเคียงน้อยกว่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่มีผลข้างเคียงมันเยอะกว่าชื่อ amphotericin deoxycholate นะครับแต่ว่าแน่นอน amphotericin liposomal amphotericin มันแพงกว่าแต่มันก็ดีกว่านะครับ เราจะให้ทั้งหมดสิบวันนะครับยา amphotericin เนี่ยเวลาเราให้ เราจะต้องมีความระมัดระวังนะครับคือมันจะทำให้คนไข้เนี่ยมีไข้หนาวสั่นนะครับเกล็ดเลือดตกได้นะครับแล้วก็มีค่าไตที่มันเสียไปได้มันจะทำให้ค่าเกลือแร่ในร่างกายเนี่ยผิดปกติจากตัวมันเองได้นะครับ อืมตรงนี้เราก็ต้องคอยดูให้แน่ใจว่ามันไม่มีปัญหาตรงนี้ถ้ามีเราก็ต้องแก้ไขปัญหาไปตามแต่ว่าปัญหามันคืออะไรนะครับ amphotericin เป็นตัวหนึ่งซึ่งเราให้ได้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นยาที่เขาจะมีใช้ใน อินเดียในตะวันออกกลางในบราซิลพวกนี้ก็จะเป็นยาที่มีพลวงเป็นส่วนผสมเออมียาในโลกนี้ไม่กี่อย่างหรอกนะครับที่มันจะมีพลวง หรือภาษาภาษาอังกฤษเราเรียกว่าแอนติโมนีนะพลวงในแอนติโมนี มีไม่กี่อย่างหรอกครับที่มีพลวงเป็นส่วนผสมนะครับ ซึ่งยาในกลุ่มที่มีพลวงเป็นส่วนผสมเนี่ยตัวหนึ่งชื่อว่าโซเดียม stibogluconate นะ ตัวที่สองนี่คือ meglumine antimoniate นะครับมีสองตัวที่เป็นพลวงตัวนี้ก็จะให้ได้นะฮะที่เราต้องให้รักษา ยาสามตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ได้ผลดีกว่าตัวอื่นตัวอื่นถามว่ามีไหมมีแต่ว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ ตัวแรกก็คือ paromomycin นะพวกนี้เป็นยาในกลุ่มที่เราเรียกว่า aminoglycoside จะมีปัญหาได้กับคนที่มีปัญหาเรื่องไตแล้วก็อาจจะทำให้หูเนี่ยมีปัญหาได้ดังนั้นเนี่ย เราไม่ค่อยให้แล้วผลการรักษามันก็ไม่ค่อยดี อีกตัวหนึ่งคือ pentamidine นะครับ pentamidine ตัวนี้ก็ผลข้างเคียงเยอะเราก็ไม่ค่อยให้เหมือนกันแล้วผลการรักษาก็ไม่ค่อยดีดังนั้นเราก็จะไปให้ในกลุ่มพวกเมื่อกี้ที่เราบอกไปทั้งหมดนะฮะ รักษาแล้วมันเป็นยังไงต่อ นะครับ รักษาแล้วเนี่ยยังมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้เพราะเชื้อพวกนี้มันตายยากมากบางทีมันซ่อนมันลดปริมาณลงมันหายไปแล้วเราปล่อยไว้เดี๋ยวมันกลับมาใหม่ได้เราก็ต้องรักษาอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือบางคนเนี่ยที่เป็นแบบรุนแรงก็คือเป็นแบบคาราอาซาเป็นไข้ดำแล้วเนี่ยเป็นทั้งตัวมีไข้มีอะไรเงี้ยหลังรักษาไปแล้วนะครับจะเกิดภาวะหนึ่งเราเรียกว่า post Kala-azar dermal leishmaniasis นะครับ อันเนี้ย คือหน้าจะเป็นตุ่มๆตุ่มๆได้หรือว่ามีผิวที่มันเป็นผิวสีผิดปกติไปเป็นจุดๆๆๆเป็นดำเป็นด่างอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะครับเราก็เจอได้ทำให้มีการผิดรูปถาวรไอ้โรค Leishmania เนี่ยเป็นโรคที่คนเป็นแล้วโชคร้ายมากเพราะว่ามันมักจะทำให้มีการผิดรูปแบบถาวรไม่ว่ามันจะเป็นตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ เออเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เอามาเล่าให้ทุกคนเข้าใจนะครับถ้าถามผมนะ โรคนี้ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับเมืองไทยตั้งนานแล้วจนถึงตอนนี้โอกาสเป็นเนี่ยมันน้อยมาก ที่เราต้องระวังก็คือคนที่ไปเที่ยวในถิ่นที่มันมีโรคนี้ระบาดนั่นแหละครับเช่นตะวันออกกลางนะฮะไปแถบบราซิลโคลัมเบียนะเปรูอย่างเงี้ยหรือว่าไปอินเดียนะครับตรงไหนที่มันมีตัวพวกนี้อยู่ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับวิธีการระมัดระวังก็เหมือนการระมัดระวังยุงอะฮะใช้ยากันยุงแบบพ่นแบบทาหรืออะไรก็ได้สามารถกันมันได้นะครับถ้านอนก็แน่นอนครับต้องมีมุ้งถ้าเราจะไปอยู่ตามประเทศพวกนั้นนะส่วนใหญ่จะไปติดมาจากประเทศพวกนั้นนะส่วนบางคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนักท่องเที่ยวประเทศนั้นแล้วเอามาประเทศไทยจะทำให้เราติดได้ไหมโอกาสติดมันมีแต่มันยากหน่อยเพราะว่าโชคดีที่ริ้นฝอยทรายของไทยเนี่ยมันไม่ค่อยกัดคนเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าไม่กัดนะอาจจะกัดก็ได้ในอนาคตแต่มันยากหน่อยเท่านั้นเองนะครับ โรคพวกนี้ไม่สามารถติดต่อจากคนไปสู่คนโดยตรงได้สมมุติว่าคุณไปเจอคนหนึ่งอุ๊ยแผลมันน่าเกลียดมากเลยขึ้นเต็มตัวเลยเนี่ยคุณไปจับคุณไม่ติดนะ ไม่ติดนะครับมันต้องมีการกัดแล้วเข้าไปในเลือดของคุณเอออย่างเงี้ยติด นะฮะ แล้วก็ คนเนี่ยเอาไปแพร่เชื้อตัวนี้ให้กับสัตว์ได้แต่ก็ต้องมีริ้นฝอยทรายมากัดคุณแล้วไปกัดสัตว์นะครับเท่านั้นมันถึงจะสามารถทำได้นะ ไม่งั้นมันทำไม่ได้นะครับ โอเควันนี้ผมก็หวังว่าความรู้เรื่องเกี่ยวข้องกับ Leishmania จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับโรคนี้ผมคิดว่าส่วนตัวนะไม่ได้น่ากลัวมากขนาดนั้นนะครับแล้วคิดว่ามันไม่น่าจะระบาดที่ประเทศไทยได้ขนาดนั้นด้วยซ้ำไปแต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้จักกับโรคชนิดนี้ไว้บ้างก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเรามันมีโรคแปลกประหลาดเยอะแยะไปหมดนะครับแต่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าโรคนี้มันมีมาตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่ใช่โรคใหม่ไม่ต้องตื่นตกใจอะไรไปนะครับถ้ามีอะไรเราก็รับฟังด้วยสติหาความรู้แล้วเราพอเข้าใจปุ๊บเราก็จะไม่ได้ตกใจกลัวขนาดนั้นเพราะว่าเรารู้ว่ามันคืออะไรป้องกันได้ยังไงโอกาสในการเป็นอะไรมันมีแค่ไหนบ้างนะครับโอเควันนี้เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ